เปลูกระนาด ตัวนี้เป็นไม้แดง ตัวนี้เป็นไม้แดงและไม้ประดู่ รวมกัน เฉพาะไม้แดงกับไม้ประดู่ นะครับเนาะรวมกันเลยสองอย่าง มีไม้แดงกับไม้ประดู่ นะครับเนาะนี่ เนี่ยเป็นไม้ประดู่นะครับโครงมันเนี่ย โครงพวกนี้เป็นไม้ประดู่แต่พวกนี้ทาสีแล้ว แต่พวกนี้ทาสี นะครับ ตัวลูกระนาด ตัวลูกระนาดเนี่ยเป็นไม้แดง เป็นไม้แดงทั้งแผงครับเป็นไม้แดงทั้งหมด ส่วนโครงสร้างเป็นไม้ประดู่ทั้งหมด ตัวนี้นะครับเป็นไม้ดู่กับไม้แดงเนี่ยคือจะไม่มีไม้เนื้อแข็งอย่างอื่นเข้ามาด้วย มันจะขายอยู่ตัว สามพันห้าร้อย นะครับเนาะ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย เป็นไม้แดงและไม้ประดู่ สนใจก็ทักเข้ามาได้ ไม้แดงและไม้ประดู่ตัวนี้ สามพันห้าร้อย